เฮีย มาต่ออีก โอ้ย คือ memory มันเต็มอะค่ะ คือ 32 กิกไม่พอ รูปเยอะมาก เป็นคนชอบถ่ายรูป แล้วก็เป็นคนชอบเก็บนู่นเก็บนี่ไว้อะไรอย่างเงี้ย รูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้เวลาที่เราคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ค่อยกล้าลบ เราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ตอนนี้ตาเสร็จแล้ว เขียนคิ้วนะคะ ปัดคิ้วนิดนึง นี่นะ บางทีคิ้วก็เยอะไปอะ เข้มไปอะ สายลม ผ่าน ให้วันเดือนทำเวลาฉันให้รู้สึก แป๊บนึงนะ จะลงด้วยนี่ต่อ เพราะว่าถ้านี่คิ้วเข้มมากมันจะน่าดุ นี่ของเคสค่ะ ว้ายหล่น ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ปัดให้เนี่ยค่ะ พอ ปัดเป็นสีทองแล้วหน้ามันจะซอฟต์ลง เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะซ้ำด้วยสีชมพูอีกรอบ เพียงสายลม ก็จะเป็นตาสวยๆหวานๆนะคะ เดี๋ยวจะมาปัดแก้ม ปัดแก้มนี่จะใช้ตัวนี้ ที่ขายอยู่เหมือนกัน สีสวยมาก จะหมดแล้ว สีมันน่ารักมากเลย นี่ สีชมพูหรือยัง ว้าย ตัดแก้มเสร็จแล้ว จะมาติดขนตาแล้วนะจ๊ะ เคยเป็นแค่เพียงสายลมผ่าน ใครคนหนึ่งทำเวลาฉันให้รู้สึก ความหมาย ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน แล้วฉันเปลี่ยน ไป ขนตาก็แล้วแต่นะคะว่าจะติดเบอร์อะไร แต่นี่ก็จะติดเบอร์ที่นี่ติดประจำ แต่คู่นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ประดิษฐ์ยังไม่เสร็จ